นี่ค่ะบรรยากาศการหาเห็ดถอบนะคะ เงียบมาก วันนี้ก็มากับหลานสองคนค่ะ จะพาไปดูนะคะ ว่าเห็ดจะออกแบบไหนบ้าง นี่ก็มากันสองคนเองนะคะ ส่วนมาก ปกติก็มาเยอะค่ะ แต่ว่า ซึ่งมันจะเป็นแบบจะปลูกข้าวแล้ว ชาวบ้านก็เริ่มไปปลูกข้าวตักน้ำเพื่อจะไปปลูกข้าวกันก็เลยไม่มีใครมาหามากันแค่สองคนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าเห็ดถอบจะมีแบบไหนบ้าง หายากหน่อยนะคะ อันนี้ก็พื้นที่ก็จะราบเรียบหน่อย ปกตินี่ขึ้นดอยตั้งหลายภูเขาเลยค่ะ นี่นะคะ ปกติเห็ดก็จะออกตามตอยิ่งตอแบบนี้นะคะ เห็ดชอบออก จะอยู่ใต้ดินพื้นดินเลยนะแบบนี้เลย นี่ก็โดนขุดไปแล้วบ้างก็ไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนมากจะออกตามดินสีดำๆนะคะ ดินที่ดินพรุนเลย หายากมากนะคะ เห็ดไม่ใช่ง่าย ๆ เลย <laughs> กว่าจะได้มา อู้นี่เป็นกองเลยค่ะนี่ค่ะ เห็ดจะมีแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย โอ้อันนี้ได้เยอะมาก สบายนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ โอ้เยอะมากๆเลยค่ะนี่ค่ะดินจะออกพูนๆแบบนี้เลย จอกตามแบบนี้นะจอกตามตอดอกหญ้าแบบนี้เลย นี่ค่ะ ได้เยอะมากๆ มันก็มีแค่บางที่ที่ฟุกแล้วก็ไปเจอแบบนี้นะคะ ปกติก็จะเจอแค่ลูกสองลูกช้ามากๆ ไปกันต่อเลยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นดอยตั้งหลายลูกเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเดินไปแล้วเจอนะคะ ขึ้นดอยโอ้โอ้โอ้อันนี้ก็ นี่ค่ะ มีอีกแล้ว มันจะมีตามดอก ต้นหญ้าอย่างนี้เลยนะคะ ต้องดูดีๆค่ะ ถ้าไม่ดูดีๆ นี่มันจะเหมือนดินก้อนหินนี่มันตายผ่านไปผ่านมานี่ไม่เจอแล้วค่ะ จับมือสิอันนี้ยังหนุ่มอยู่นะคะ แมลงวันก็มาจ้ะ นี่ค่ะขาวจั่วเลย เจอแบบนี้นี่สบายหน่อยค่ะ กลับบ้านเร็วหน่อย ถ้าไม่เจอนี่กลับบ้านช้าเลยค่ะ นี่นะคะ จะออกตามดินอย่างนี้เลย ต้องแคมออกอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ สีมันจะเหมือนแบบดินมากๆเลย ไม่ดูดีๆนี่ก็ผ่านเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้องขุดออกมาแบบนี้ เนี่ย จะมีลูกเสียบ้างดีบ้างอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเสียแล้วค่ะ ต้องทิ้งเลย ลูกเล็กๆก็เก็บมาไม่ได้นะคะ กินไม่ได้ ข้างในมันก็จะเสีย โอ้ รอบนี้ได้เยอะนะคะ แล้วก็จะออกตามเนี่ยค่ะ แบบนี้เลย ต้นไม้สูงมาก มันใบไม้ร่วงก็กลายเป็นดินปุ๋ย ก็จะเป็นเห็ดก็จะออกนะคะ